สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะคะ หลังจากจบเกมการแข่งขันระหว่างทีมฮุนไดแคปิตอลกับทีม IBK Altos นะคะ ก็มีประเด็นเดือดเกิดขึ้นค่ะ เพราะว่าแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีเนี่ยเขาก็ติดตามชมกันอย่างมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเข้ามาชมสดหรือว่าชมผ่านทางออนไลน์นะคะ ก็ได้มีคอมเมนต์เดือดๆเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยสงสัยว่า เอ๊ะทำไมเกมรับของทาง IBK เนี่ยถึงไม่พัฒนาเลยนะ ทั้งๆที่ถ้าเรามองทางด้านเกมรุกของ IBK เนี่ยก็มีตัวทำแต้มถึง 3 คนด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวต่างชาติอย่างอเบอร์ครอมบี้ ฮวางมินคยองตัว local แล้วก็พโยซึงจู ซึ่งเป็นตัว local ของเกาหลีเองนะคะ เนี่ยค่ะ 3 คนนี้เนี่ยก็ถือว่าทำเกมรุกได้ดีนะ แล้วได้รับการจ่ายบอลจากเซตเตอร์ระดับเอเชียอย่างชมพู่พรพรรณเกิดปราดด้วยแล้วนะสไตล์การรุกเนี่ยจะต้องหลากหลายอย่างแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราพิจารณาทางด้าน IBK เนี่ยเกมรุกถือว่ายอดเยี่ยมค่ะ แต่ทางด้านเกมรับเนี่ยแหละค่ะที่เป็นปัญหาสำหรับทาง IBK เลยก็ว่าได้ เพราะว่าเกมรับเนี่ยรับบอลแรกไม่ดีเลยนะคะ ตัวลิเบโรของทาง IBK เนี่ยไม่สามารถที่จะรับแล้วเข้ามือตัวของเซตเตอร์ได้นะคะทำให้เซตเตอร์เนี่ยจ่ายบอลได้ไม่ดี มันเป็นผลพวงตามกันมานะคะ หลายๆคนก็ตั้งคำถามนะว่าทำไม IBK ถึงมีรูปแบบการเล่นในวันนี้เนี่ยดูแปลกๆไป ดูรวนมากๆเลยไม่เหมือนกับนัดล่าสุดที่ได้เจอกับทาง High Pass Expressway นั่นเองค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นประเด็นเดือดประเด็นที่1นะคะ ในเรื่องของเกมรับของ IBK นั่นเองค่ะ ส่วนประเด็นต่อมาของทาง IBK นะคะ ที่มีคนพูดถึงอย่างมากเลยนั่นก็คือเวลาขึ้นตีเนี่ยวันนี้ทั้ง3คนเนี่ยดูแปลกๆไปนะ ไม่ว่าจะเป็นอเบอร์ครอมบี้ ฮวางมินคยอง หรือพโยซึงจูเองก็ตามเนี่ยดูเหมือนไม่ค่อยมีแรง เวลาตีเนี่ยบอลไม่ตายไม่ฝังนะคะ ตรงนี้ก็ต้องปรับปรุง ทั้งๆที่3คนนี้ทำผลงานได้ดีมาตลอดนะ ในนัดที่เจอกันกับไฮพาสหรือนัดก่อนหน้านี้ แต่ว่าวันนี้เหมือนเล่นไม่ค่อยออกนะคะ ก็เลยมีคำถามจากแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีเนี่ยแหละค่ะ ที่คอมเมนต์กันมาเยอะเลย แล้วก็แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยก็มีการพูดถึงด้วยนะพอตีบอลไปแล้วบอลไม่ตายเนี่ยทำให้ทางฮุนไดเนี่ยเขารับได้เขา defend ได้ เขาก็เปลี่ยนจากการรับมาเป็นเกมรุกเลยค่ะ พอเขารุกมาโมม่าเขาตีได้ตีฝังก็กลายเป็นว่าทางIBK นั้นก็เสียแต้มไปนะคะ ก็จะเป็นลักษณะเนี้ยวนเป็นแบบนี้เรื่อยๆเลย ใครที่ได้ชมการถ่ายทอดสดเนี่ยก็จะเห็นได้เลยนะคะ ว่าพอทาง IBK ขึ้นตีแล้วบอลไม่ตายเนี่ย ทางฮุนไดก็เปลี่ยนมารุกต่อทันทีแล้วเขาก็ทำแต้มได้นั่นเองค่ะ และสำหรับทางฮุนไดแคปิตอลนะคะ ก็มีประเด็นเกิดขึ้นเช่นกันค่ะ ไม่ใช่ว่าทีมนี้ชนะแล้วแล้วจะไม่มีเรื่องราวนะ ก็ยังมีแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีเนี่ยเขาสงสัยอยู่นะคะว่า เอ๊ะทำไมตัวเซตเนี่ยถึงไม่ค่อยส่งบอลให้กับน้องสองวิภาวี น้องสองวิภาวีนะคะ ต้องบอกเลยนะว่าตอนนี้เป็นที่ชื่นชอบของชาวเกาหลีใต้เป็นอย่างมากนะคะ จากความที่น้องเนี่ยมีอัธยาศัยดี มีฝีมือการเล่นที่คงเส้นคงวา คือคงมาตรฐานของน้องนะ แล้วก็น้องเนี่ย friendly ด้วยนั่นเองนะคะ เลยทำให้แฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีเนี่ยชื่นชอบน้องมากขึ้นนะคะ พอมาเห็นรูปแบบการเล่นเกมในวันนี้เนี่ย หลายๆคนก็สงสัยว่าทำไมเซตเตอร์คิมดาอินเนี่ยถึงไม่ค่อยจ่ายบอลให้น้องสองวิภาวีนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็เป็นข้อสงสัยให้กับแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีนะ จริงๆแล้วเนี่ยตอนที่ต่ายชมการถ่ายทอดสดเนี่ยก็มีแฟนชาวไทยคอมเมนต์สดๆเหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะทำไมตัวเซตเตอร์ไม่จ่ายบอลให้น้องสองนะคะ จ่ายบอลไปให้ไฮโยจินซะมากกว่า ทั้งๆที่จะมีบางช่วงที่ไฮโยจินเนี่ยตีแล้วบอลไม่ตาย ตีแล้วบอลไม่ฝังนะคะ คือทำแต้มยังไม่ค่อยได้ ก็ยังจะย้ำไปที่ไฮโยจินไม่จ่ายให้น้องสองนั่นเองนะคะ และประเด็นต่อมาสำหรับทางฮุนไดแคปิตอลนั่นก็คือเขามองว่าโค้ชเนี่ยใช้งานน้องสองหลากหลายตำแหน่งเกินไป ให้ทั้งเป็นตัวรับแล้วก็ให้เป็นทั้งตัวตีหัวเสาด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ประเด็นใหญ่โตอะไรนะคะ เขาก็แค่สงสัยว่าเอ๊ะใช้งานน้องสองมากเกินไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนาะ โดยส่วนตัวต่ายเนี่ยนะคะมองว่าเกมรับของน้องสองเนี่ยทำได้ดี เกมรุกน้องสองก็ทำได้ดี นั่นก็หมายความว่าน้องสองวิภาวีสีทองของเราเนี่ยมีความหลากหลายในการเล่นได้ดีมากๆเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นความสามารถของน้องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรับเสิร์ฟนะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการช่วย defense นะคะ รวมไปถึงการขึ้นตีขึ้นตบ น้องก็ทำได้นะคะ ตรงนี้แม้ว่าจะมีคนตั้งคำถามมาเป็น ประเด็นนะคะ แต่ต่ายมองว่าถือว่าเป็นคำชม ถือว่าเป็นข้อดีของน้องเลยก็ว่าได้นะคะ และเกมการแข่งขันที่เจอกับ IBK Altos ในครั้งนี้เนี่ยโค้ชฮุนไดก็ได้บอกกับน้องสองวิภาวีแล้วนะคะ ว่าจะต้องรับบอลให้ดีนะคะ เพราะว่ามีโอกาสสูงมากที่จะโดนเสิร์ฟจี้นั่นเองค่ะโดยภาพรวมการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นทีมฮุนไดแคปิตอลนะ ที่ฟอร์มเหนือชั้นมากกว่าเกมรับเหนียวกว่า รวมไปถึงเกมบุกมีความเด็ดขาดมากกว่า IBK Altos นะคะ จึงทำให้ฮุนไดแคปิตอลเอาชนะ IBK ไปได้ 3-0 เซตนั่นเองค่ะ และจากการที่ไต่หาข้อมูลไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะ ก็ได้ไปเจอคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยท่านหนึ่งนะคะ ขอไม่เอ่ยชื่อนะ จะได้ไม่เป็นการพาดพิงนะคะ เขาคอมเมนต์เอาไว้ว่าการที่เกมรับของ IBK Altos ไม่ดีนั่นเป็นเพราะว่าลิเบโรของ IBK มีปัญหาที่หัวเข่านะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยต่ายต้องขอออกตัวตรงนี้เลยนะคะว่าอันนี้ไม่ชัวร์ในข้อมูลจริงๆเพียงแต่ว่าไปเจอคอมเมนต์หนึ่งมานะว่าลิเบโรของ IBK มีปัญหาทางด้านหัวเข่านะคะก็เลยเข้าใจว่าอ๋อเป็นเพราะหัวเข่าเขามีปัญหาก็เลยทำให้เกมรับในวันนี้ไม่ดีหรือเปล่าแต่ก็งงอีกเหมือนกันว่าในเมื่อหัวเข่ามีปัญหาโค้ชเนี่ยทราบหรือเปล่าหากโค้ชทราบแล้วทำไมโค้ชถึงไม่เอาคนอื่นมาคอยรับบอลแทนนะคะตรงนี้ก็ยังเป็นคำถามคาใจอยู่นั่นเองค่ะหากเพื่อนๆแฟนวอลเลย์บอลท่านใดทราบข้อมูลตรงนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะถือเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นนะคะแล้วก็สนทนากันในฐานะที่เราเป็นแฟนวอลเลย์บอลเหมือนกันนั่นเองค่ะและต้องขอเสริมนิดนึงนะคะว่าการแข่งขันในวันนี้ทั้งชมพู่พรพรรณเกิดปราดและน้องสองวิภาวีสีทองได้รับการโหวตเป็นอันดับ 3 เหมือนกันทั้ง2คนนะคะในทีม IBK เนี่ยเขาก็โหวตให้ชมพู่เนี่ยมาเป็นอันดับ 3 เลยส่วนทีม Hyundai Capital เขาก็โหวตให้น้องสองวิภาวีเป็นอันดับ 3 เช่นเดียวกันค่ะก็ถือว่าน้องทั้งสองคนเนี่ยทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีนะคะและไม่ว่าผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรนะคะพวกเราก็คอยเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาชาวไทยที่ไปโลดแล่นอยู่ในโคโววีลีกเกาหลีใต้กันอย่างแน่นอนค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาจนถึงท้ายคลิปนี้นะคะหากเพื่อนๆมีอะไรอยากจะแนะนำหรือว่าติชมต่ายนะก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ค่ะต่ายก็จะพยายามปรับปรุงและก็พยายามแก้ไขในจุดบกพร่องของตัวเองเช่นกันนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ